วันนี้มาต่อกันเลยนะครับ ไป ต่อจากเมื่อวานเลยนะครับ ไปไปไป เฮ้ย ไม่มีอะไรแล้ว อื้อหือไปได้เวลาแล้ว ไปล้างดูฟิล์มกันดีกว่า ไหนเช็คที่กล่องหาไม่มีอะไร เหมือนเดิม โอเค ระเบิดยังไม่ไปเอาอีกเหรอเนี่ย โอเค อันนี้เอาไว้ก่อน อืม อันนี้ก็เก็บไว้ โอเค ผสมที่มันจะได้หาอะไรวะ โอ้ แล้วคุณต้องเปิดเก็บเหมือนเดิม สุดยอด นั่นแหละเก็บไว้ แล้วก็ เอาเก็บไว้ก่อน เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ลืมไปจะขึ้นชั้นสองลืมไป โอเค อันนี้เอามา ดูสักหน่อยเดี๋ยวหาว่าไม่ดู โอ้โห ชัดกัน เอาแฟลชได้เผื่อเจอไอ้เหี้ยนั่น โอเค แค่เนี้ยทำไมกูแบบพื้นที่มันน้อยอย่างงี้วะ อ๋อ เข้าไปต่อ อืม ช่องเดียว เดี๋ยวค่อยไปหาเอาข้างหน้า โอเค รวม ไม่ใช่ไอ้เหี้ย มัน มันแยกไงวะ มันจะเก็บที่อันหนึ่ง ใช้อันหนึ่งแล้วเก็บอันหนึ่งอย่างเงี้ย เออ อันนี้ก็เก็บไว้เอาไปยัดลัง อันนี้ก็ล้างดูหน่อยคืออะไร โอ้ว่าและรูปเดิมจริงด้วย เฮ้ย ไปเก็บของเหมือนเดิม นั่นแหละ ว่างสองช่องแล้ว อันนี้ก็เก็บไว้โหลด ผมไม่น่าจะได้บาดแผลชะกันขนาดนั้น อืม บอกเลย มีช็อตกันแล้ว กูกลัวใครล่ะ มาสิ ไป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 ชั้นสอง โอเค อืม ยังแดงอยู่วะ เอาละ ได้เวลาขึ้นชั้นสองแล้ว อดใจมานานแล้ว ไปกันต่อเลยนะครับ มาละ มาละ เออ ตู้ไหนวะ ซอมบี้ อันแรกเลยวะ อันแรกแหละจำได้ เอ้ย มุกเก่าๆ อันนี้ได้เวลาสุ่มเล่นอีกแล้ว รหัสอะไรนะลืม เออ ดี ซี คอม เปล่าวะ เออ D ดี ซี เปล่าวะ ดี เอ เปล่าวะ เออ อันนี้ไหม โอเคมาแล้วเนี่ย ไปเปิดมา ช็อตกัน ได้มีอีกสามนัด แจ๋วเลย เปิดมาตัวนี้มีอะไร ลูกซอง โอ้โห เฮ้ย ทำไมมึงให้เยอะอย่างวะ มึงให้กูเจออะไรไหมเนี่ย เอ้า เอ้า เดี๋ยว ทำไมมันอยู่นี่ เอ้า ไป กลับไปเปิด แปลทีเดียว ถ้าจำไม่ผิดข้างในมันมีเอ่อ อะไรวะ ตาตำรวจหรือเปล่าวะ จำไม่ผิดนะ โอ้โห ดีนะเนี่ยไม่ไปชั้นสองก่อน เอ้ย โอเค มาเปิดดูสิ คีย์การ์ดใช่ป่ะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เรียกว่าอะไร แฟลชไดรฟ์ แฟลชไดรฟ์กับตาตำรวจแล้ว มันเดียวกันเลยเว้ย โอเค โอเค ในเวลารวมเบ็ดเข้าไป นั่นแหละ เปิด สวยงาม ทำไว้สะดูดีทำไมวะเนี่ย กล่องเนี่ย ไปต่อ โอ้ย ขึ้นกับลงอย่างเงี้ย วันนี้ โอเคได้เวลาขึ้นแล้ว วันนี้ต้องขึ้นได้ได้ ขึ้นอย่างเดียว ชั้นสองไปชั้นสามแล้ว ได้เวลาชั้นสองแล้ววันนี้ โอเค ปั๊บ ยัดก่อน นั่นแหละหรือเปิด แรงดันน้ำมันช่างรุนแรงเหลือเกิน เอาละครับ ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม โอ้ย โอ้ย อันนี้ไม่ได้แดกมา ล่วง เดินไปนั่นล่ะ เคยละ เคยยิงเล่นด้วย เปิดดิ มีกระสุน ดินปืนซะงั้น อันนี้ไม่มีชัวร์ ไม่กล้าให้สองตู้หรอก กูรู้ดี ไป เจ้าได้ว่ามีกระสุน นี่แหละแจ่ม เฮ้ย ทำไมมึงให้ลูกซองเยอะจังวะ มึงต้องเจออะไรแน่นอน ว่าไม่ใช่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงอย่านะ คงไม่อะไรโผล่มาเนาะ เดี๋ยวขอเข้าห้องนี้ก่อน เฮ้ย เฮ้ย แปลนี่ก่อน ระเบิดเวลากู ระเบิดเวลาคุง นั่นแหละ แล้วผมเรียบร้อย กูได้ระเบิดแล้ว กูพร้อมจะบึ้มบ้านแล้ว อันนี้ก็ <laughs> ซ้ายเก้า ขวาสิบห้า กูไขก่อนจะวาวอีกหาย โอเค จำได้ว่ามีดินปืนแล้วก็ยา นั่นแหละ ผสมเลยแล้วกัน เปลืองพื้นที่ได้ช็อตกันซะด้วย สามนัด เฮ้ย มึงใช้น้อยเหลือเกิน เฮ้ย ดินปืนใหญ่มาผสมมันจะได้อะไรกันวะ อยากลองวะ เฮ้ย เดี๋ยวก็ได้หรอก นั่นน่ะ ไม่ใหญ่ก็เหรอ เอ้ย ตรงนี้น่าจะหมดละ อันนี้ก็มี โอ้เฮ้ย มึงให้ช็อตกันเยอะไปแล้ว รู้สึกไม่ดี นี่ก็มี flashbang นั่นแหละ ครบ ครบครัง หมดละ ต่อไปก็ เป็นเวลายัดข้อมูลละ เฮ้ย เดี๋ยว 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 มาทำอันนี้ก่อน ลืมไป มาตรวจสอบ อ่า โอเค นี่ครับ แฟลชไดรฟ์ ไม่เลย ดูหรูหราจริง เวลาไปใช้ต่อเนี่ย เสียบ นั่นละ แค่นี้ผมก็ได้ปืนในคลังแล้วสินะ เออ โอ้ ลืมไปต้องกดคอมด้วยนี่หว่า ลืมไป โอเค เร็วเข้า โอเค อื้อหือ เปิดสะดังลั่นหูเลย เก็บมา จำได้ว่าข้างล่างใต้ดินมี ว่าเหมือนกันแน่นอนเลยเฮีย มาทรงเดียวกันเลย เฮ้ย แคลร์ ทึกว่าหวังว่าคุณจะอ่านข้อความนี้ เอาไปที่นี่ อ๋อ อ่านไม่ทันมันก็กดแล้ว เฮียช่างมัน นี่คือจดหมายของพี่แคลร์ แล้วก็ ไอ้เหี้ย ปืนอะไรวะ ล้มช้าง ไม่รู้อะ ใช้กระสุนอะไรวะ โห พื้นที่กูเต็มแล้ว อื้อหือ บอกใหญ่จริงๆ โอ้โห ถือแล้วแน่นมือจริงๆ ดูทรงน่าจะแรง ได้เวลาไปแล้ว อยากลองว่ะมือฮะ เฮ้ย
Jesus Christ!
จีสัสเคยไม่ไอ้เหี้ยมาไงไม่มึงตามกูไม่ทันหรอกมา เปิดประตู นายเป็นตัวใหญ่เดินฉันไม่ทันหรอกทำไมพังกำแพงมา เฮ้ยไม่เสียงมาใกล้ยังวะเฮ้ยไม่กล้าหันไปดูไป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  ลงลงลงเฮ้ยลงดีกว่าลงดีกว่า เฮ้ยจุกจุกจุกตามกูไม่ทันหรอก เฮ้ยเสียงอยู่ไหนวะ มึงคงไม่โผล่มาข้างล่างนะ อันนี้จะฮามากไปไปโอ้เพลงน่าตื่นเต้นเหลือเกิน <laughs> ไปไปลัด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  นี่เสียงเพลงเงียบแล้วตามไม่ทันหรอกผมไวไปโทษที เปิดนั่นละ โอเค เฮ้ย แกตามฉันไม่ทันหรอกนะ เฮ้ยทำไมเหมือนมันทำไมเหมือนจะมาวะไม่หรอกมั้ง โอเคไปกัน ไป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  เปิด เว้ย นี่ ได้ลูกซองมาแล้วกูขอหน่อยเถอะหมั่นไส้ อ้าว คู่หลีเก่านี่หว่า นี่ เฮ้ย เฮ้ยไม่ตายด้วย ไม่ตายแล้วมึงอะ
What the?
เฮลนี่ นี่ไม่ล่วงวะ ป้ากแถมเผื่อไม่ตาย เฮ้ย ไม่ ดักทางอย่างนี้ไม่ได้ แกมากูก็ลงสิวะ อ่ามาตามทันไหมพี่ชายผมก็ขึ้นดิ โอ้โหเจออะไรมาทันเนี่ยผมขึ้นแล้ว บอกคุณจะปีนบันไดขึ้นมาหาผม เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ โอ้โห ช้าช้าผมก็เดินลงอีกทีจุกครับวันนี้จุก เฮ้อ ไม่แน่ผมหรอก ไปไหนวะ เฮ้ยมันโดดลงมาเหรอ อยู่ไหนวะ ไปไหนวะโอ้โอ้หามเลย เดี๋ยวคุณนึกว่าขึ้นมาแล้วโถ่เอ้ย จีสัสไคร ไม่นะ เจ้ากูจริงๆใช่ไหมมึงยอมแพ้เถอะตามกูไม่ทันหรอก
Bastard.
อยากลองสนัดอะไรเงี้ย นี่โอ้โหยังยิงไม่โดนเลยไปละ ลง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 ฮะ มาสิตามกูทันอะ มา มา มากูได้ทั้งวันนะแบบเนี้ย ฮะ ไปไหนวะ ไปไหนอะ ฮะ เฮ้ยทำไมเงียบเงียบ อยู่ไหนนี่ ไปไหนวะโอ้หามึงเอ้ย เสียงเพลงก็หายไอ้เสียงกูไปทางลัดแล้วเหี้ยกูไม่อยู่กับมึงอะ มาแล้วมาทางนี้หรอก นี่เปิดประตูสายมันจะลงชั้นสองซะหน่อยฮะเอ้ย ดักทางอีก สลัดผักเอ้ย ไป ถ้ามึงดักกูห้องสมุดกูก็มาทางนี้สิ เฮ้ยมาเหรอ ไม่หรอก คุณคงตามผมไม่ทันหรอกคุณคงไม่ฉลาดเดินลัดไปหรอก ไปเร็ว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  เปิดนั่นละ โอ้โหเล่นดักทางทางนี้ซะด้วย ไอ้แมวเย็ด ไป เฮ้ย โอเคเฮ้ยมึงคงไม่มาทางนี้นะ มึงคงไม่ฉลาดเปิดมาแต่ห้องสมุดหรอกมั้ง จ๊ะเอ๋โอเคไม่มี อันนี้ก็ต้องไปหาสีชมพู เปิด นั่นล่ะ ปั๊บตกใจก็มี ฮึบ เออเหี้ยของเต็มว่ะ เหี้ยเฮ้ยของเต็ม โอ้ยกูต้องไปเก็บสักไกลเลย ของกูเนี่ย เอาไงดีวะ เปิดวันนี้คงไม่เจอมันเนาะ เออ ไม่มีอะไรทิ้งได้ด้วยเว้ย เอาไงดีวะกู เอาไปเก็บก่อนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อยู่ไหนวะ อืม ไม่ต้องไปของไปเก็บอยู่ดีวะหาย เอาละครับแบบเดี๋ยวเวลาวิ่งขอไปเก็บ ลงทางนี้ครับผม เราจะวิ่งทะลุข้างชั้นชั้นแรกลงแล้วก็ตรงยาวเลย ขึ้นบันได ตรงนั้นแหละหมอบเอง เฮ้ยเหี้ยมาเพื่อนโอ้โห เฮ้ยตกใจหมด เร็ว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 สามมันยังไม่มา เปิดไปก็ไม่เจอนะ นี่เปิดมาแล้วก็วิ่งตรงยาวๆ ไม่หรอกมั้งคงไม่บ้าบอเปิดประตูมาหรอก มีอะไรเปล่า เฮ้ยไม่เสียงมันอยู่วะ ไม่สนแล้วไม่สนละของไปเก็บก่อนโอเค ไอ้ตู้เซฟมันไม่มีชั้นสองชั้นสามวะทำไมมันชั้นล่างวะ นี่เก็บเลย อันนี้ก็เก็บยาไม่จำเป็นหรอกไม่โดนต่อยหรอกวันนี้ เออเก็บก่อนดีไหมเออเก็บก่อนก็ได้ แล้วก็ อันนี้มา ปึ๊บเดี๋ยว ไม่ใช่อะไรหรอก อยู่ไหนวะเออนี่ใส่ศูนย์ เจ็ดนัด เปิดหีบแล้วเก็บไม่รู้ทำเพื่ออะไร <laughs> โอเค โอ้ไปไปกันต่อ เฮ้ยไม่เสียมันอยู่แถวนี้วะ เฮ้ยไม่ไม่ยุ่งละกูขึ้นเลย กูขึ้นละ ขึ้นนะครับขึ้นขึ้นอะไรขึ้นบันได เฮ้ย เสียงอยู่ไหนวะ บนหรือล่าง เออกูหลอนแล้วมันอยู่ไหนวะ ข้างบนเหรอ ข้างบนเหรอโอ้หลงล่างสิวะไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ยมันอยู่นี่เหรออ้าวแม่ง แม่เจ้า โอ้ยกูโดนกูถูกอะไอ้เหี้ยลูกยืนขึ้นข้างบนถูกอะ เฮ้ยเกือบแล้วโอ้ย ไม่ ไม่ทันผมหรอก เออ นี่ไอ้ไอ้อ้วน ไม่อะฮะ ไม่เสียงเพลงมันระทึกวะอยู่นี่เหรอ ไม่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 มีไม่มีตกใจหมด เดี๋ยวเดี๋ยวรอไอ้อ้วนก่อนสักเคาะประตูซะหน่อย เดี๋ยวซิรีบขึ้นมา ทำไมเสียงมันเหมือนอยู่แถวนี้วะ อยู่ไหนวะ ทำไมเสียงมันเหมือนอยู่แถวนี้วะ โอ้ยห่ามึงอยู่นี่ เอออย่าบอกนะมึงจะขึ้นบันได อยู่ไหนวะ อุ้ย โอเคไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นผม กูรอดแล้ว ผมลงสิ โอ้ยเฮียลงทางลัดละมึง มึงลงทางลัดเหรอกูขึ้นดิ โอ้ ตรงนี้มาที่จุกดีนี่เอง ไป มีอะไรวะตรงนี้ไม่น่ามีนะจำได้นะโอเคงั้นลงข้างล่างเลย ไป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  ไปเร็วเร็ว มันไปแล้วมั้งคงไม่ยืนอยู่ในห้องหรอก เอาละ เปิดระเบา ไม่อยู่แล้วเดินลัดไปแล้ว โอเคข้างในมีอะไร เอาไปเช็คสิ ตรวจสอบ ไหน เซอร์ไพรส์ ฮะ เออ อ๋อปั้นสิงโตโอ้ เอ้ยอยู่ไหนวะ กูละหลอนนี่เหี้ย เออเอออะไรนะลืม ไหนวะเนี่ย เออไม่ใช่อันเศษๆอยู่ไหนวะโอ้นี่ไง คนตาช่าง คู่ตาช่าง คู่ตาช่าง อะไรเห็นเห็นเป็นหางมาสุดท้ายอ่ะ สุดท้ายเห็นเป็นหางว่ะ ส่วนอันนี้ก็คู่แล้วก็ตาช่าง คู่โอเคตาช่าง ตาตาช่างเอ้ยตาช่างไหมตาช่างตาช่างเออนี่อะไรสักอย่างเห็นยาวๆอันนี้เปล่าไม่ใช่ เออไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ เออหรือกูผิดวะเนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ถูกแล้วอันนี้เหรอ อ๋อเหี้ยตัวอะไรก็ไม่รู้เหี้ย นี่เหรียญแรกของวันนี้ไปกัน ไม่อะมั้ง ไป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  ไปเอาชั้นสามต่อเลย หุยหุย ก็ว่าอยู่มันนี่เสียงมัน เดินไป ไม่เห็นจงไม่เห็น จงไม่เห็น ทำไมดูเหมือนไม่เห็นวะ โอ้ยมันเห็นได้หว่าไปแล้ว โอ้ย เนอะ ไม่ไหวจะเคลียร์ อยู่ไหนวะ โอ้โห งั้นกรอกทางนี้แล้วกัน นี่แค่นี้ก็จบแล้วก็ตามไม่ทันละ เฮ้ย ไปห้องฟิล์มเลย เฮ้อตามกูไม่ทันหรอกมึงอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่ก่อนเปลืองพื้นที่ โอเค เปิดแล้วขั้นหนึ่ง ไปต่อ สิงโตไว้ที่หลังเลยดูทรงไม่น่าจะง่ายกว่า เฮ้ยข้างบนเหรอ อยู่ข้างบน ฮะ เฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหนวะมันอยากกระแทกเท้าอีสัตว์ โอ้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนมั่นใจข้างบนละ แล้วเสียงกระแทกพื้นเนี่ย มาล้างเลยมีอะไร ไหน มงกุฎไฟนก นกคาบดอกไม้ เออ ฐานไฟเออไม่ดูจำง่ายจังวะเนี่ยอยู่ไหนวะไม่หลอนอย่างงี้ โอ้ย กระเป๋าก็น้อยหน่อยหาย กระสุนก็เหลือแหละ มาสิกูจะช็อตการเป่ากระบาล ขอแค่โผล่มา คงคงไม่มาละไปแล้วไปเนาะ ไปแล้วไอ้เหี้ย กูไปแล้วไปแล้ว แววชั้นสามหมดเลยชั้นสามดูทรงยาวยากกว่าชั้นสอง โอเค อย่านะคงไม่เซอร์ไพรส์กูนะ จ๊ะโอเค เฮ้ย โอเคไม่อยู่ไม่อยู่ไม่มีเสียงเท้าไปได้แสดงว่าปลอดภัย มาชั้นสามเพไม่ระแวงกันมะมีอะไรไหมเนี่ย ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรบ้าง เออโอเค ปั๊บ มีอะไรเปล่ามันคงไม่โผล่มาห้องนี้นะนะไอ้สอง โอเค เออ เออขอดูก่อนโอเคอะไรวะ แพ้ แพ้แนวดีแล้วก็นก นกน้อย โอเคพอน่าได้ อ่าได้เวลาบึ้มบ้านแล้ว ได้เวลาบึ้มบ้านอีกครั้งแล้วสินะสี่แดสี่ สี่โฟ หลบก่อนเดี๋ยวโดนลูกหลง เร็ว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 มันจะมา บึ้ม เร็ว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  เฮ้ยมันเยอะยัง ฮึบนี่เปิดโอ้โหนี่ดูยากกว่านั่นอีกอันนี้นก เออนี่แล้วก็เฮ้ยฮิกเกอร์เหรออันนี้โอเคถูกละ อันนี้เอ้ยเอ้ยเนี่ย มา ครบแล้ว โอเคไปเอาสุดท้ายชั้นสอง เฮ้ย เฮ้ยมีตัวอะไรบ้าง เฮ้ยไอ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 อ้วนไม่มาเหรอ เฮ้ยไออ้วนไม่มาใช่ไหม โอเคงั้นวิ่งกลับทางนี้เลย โอเคมันเอ้ยมันไม่ขึ้นมาว่ะ เอ้าอย่างนี้ก็หนีได้เลย อย่านะอย่ามาดักข้างหน้านะคือกูไม่มีทางไปแล้วถ้ากูดักกันเนี่ย เปิดโอเค ไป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 มันไม่มาแล้ว ลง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  โอ้ยให้กูเจอ clicker ยังดูดีกว่าเลย โอเคลงยาว เฮ้ยไม่ดีกว่าชั้นสอง ลัดได้ลัดได้ เปิดมา วิ่งลัดเลย วัยรุ่นวิ่งลัดครับ ผมสายลัดอยู่แล้ว นี่เปิด เจออะไรดักหน้าไหมไม่มีเนาะ ไปเร็ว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 ซ้ำมันไม่มา เฮ้ยโอเคถึงแล้วถึงแล้ว ห้องนี้ค่อยมาเปิด โอเค มาเปิดนั่นแหละ ไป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  ไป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 อะไร มาไง โอ้โห โอ้โห มาไม่นัดหมาย ไม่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 เดินลัดเลยเป็นไงล่ะโอ้โอ้หมัดเดียวทำให้จุได้ไปเกย เฮ้ยไม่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 นี่แกมาโซมาอย่างนี้ไอ้เหี้ยโอเคอยู่ไหนล่ะไฟไฟ เอ้ยมงกุฎที่หว่าลืมไฟอันนี้ต่างหากเออแล้วก็เออเอ้ยเดี๋ยวเออเนี่ย เฮ้ยเอามา สิงกูได้สิงแล้วกูปะสิงโตกูกูเร็วสองเถอะกูไปแล้วโอ้ยตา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 ยลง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  โอ้ยโอ้ยสภาพกู เฮ้ยจะลงมาเหรอเฮ้ยเฮ้ยมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ใจเย็นใจเย็น ใส่ก่อนใส่ก่อนเออ เออมึงจะเปิดที่ฐานทำไม เฮ้ยเร็วเร็วเร็วเอาสุดท้ายใส่เปิดเปิดเร็วลูกพี่ขอร้อง อ้าวเร็ว โอเค ลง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 โอเค เอาละนี่ห้อง save แกเข้ามาไม่ได้หรอก เฮ้อแกน่ะแพ้ฉันละ เออแม่งเอ้ยสุลูกซองเก็บมา จุกคน โอ้ยกูโดนอะไรต่อยมาเฮีย โอ้ย โอ้โอ้ยเจ็บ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 อันนี้เก็บไว้ก่อน โอเคอันนี้ก็เอ้ยไม่เก็บดีกว่า เอาสเปรย์มาเลยดีกว่า ฉีด ฉีดซะเลย เออ รู้สึกดี เอ้ย เอาครับ save ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม อย่าลืมอ่านหนังสือนะครับ บ๊ายบาย
Can I be around you for motivation? Just a little while now. A simple question, can I get closer?